สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Siam Luxe Motors วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ต iconic จาก Honda ที่กลับมาในโฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก กับ ฮอนด้า NSX รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยรถคันนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแรงและความหรูหรา แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อนาคตของ Honda ในโลกยานยนต์สมรรถนะสูง เริ่มจากการออกแบบภายนอก ฮอนด้า NSX สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซูเปอร์คาร์ญี่ปุ่นที่ผสานความโฉบเฉี่ยวเข้ากับความล้ำสมัย ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่มีเส้นสายคมกริบกระจังหน้าออกแบบใหม่เน้นความกว้างและดุดัน ฝากระโปรงมีเส้นคมชัดช่วยรีดลมและเพิ่มความดุดันเมื่อมองจากด้านหน้า ด้านข้างใช้เส้นสายโค้งที่เน้นความพลิ้วไหวทำให้ตัวรถดูทั้งสปอร์ตและสง่างาม ช่องดักอากาศขนาดใหญ่ไม่เพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนและอากาศพลศาสตร์ ในส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกทันสมัยและล้ำไปอีกขั้น สปอยเลอร์ไฟฟ้าปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มแรงกดตามความเร็ว ปลายท่อไอเสียคู่ทรงสปอร์ตถูกออกแบบใหม่ให้เสียงเครื่องยนต์ดุดันยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วด้านหน้าและ ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้านหลังเสริมด้วยดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ช่วยให้การหยุดรถมั่นใจในทุกสถานการณ์ มาที่สมรรถนะ ฮอนด้า NSX สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบคู่ความจุ สามจุดห้า ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ทำให้ได้กำลังรวมกว่า เจ็ดร้อย แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual Clutch เก้า สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Super Handling All Wheel Drive ที่ Honda พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดแตะได้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่โหมด Quiet สำหรับการขับขี่ในเมืองที่เน้นความเงียบและใช้พลังงานไฟฟ้า ไปจนถึงโหมด Track ที่รีดสมรรถนะเต็มกำลังของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน ระบบกันสะเทือน Adaptive Magnetic Ride ปรับตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ภายในห้องโดยสาร ฮอนด้า NSX สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับความหรูหรา วัสดุหลักใช้หนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์เบาะนั่งสปอร์ตทรงกระชับปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พวงมาลัยหุ้มหนังทรง D-shape พร้อม Paddle Shift ระบบ Infotainment มาพร้อมจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียง นอกจากนี้ยังมีจอ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ระบบเสียงรอบทิศทางจาก อี แอล เอส Studio ที่ให้คุณภาพเสียงระดับ High-End ทำให้การขับขี่เพลิดเพลินยิ่งขึ้น ห้องโดยสารยังออกแบบให้โปร่งสบายด้วยหลังคากระจกพาโนรามิกที่สามารถปรับความเข้มแสงได้ตามต้องการ ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับก็จัดเต็ม Honda Sensing เวอร์ชันใหม่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับและจอดรถง่ายและปลอดภัยมากขึ้น เรื่องราคาของ Honda NSX สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย โดยในตลาดสหรัฐคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว ห้าจุดแปด ล้านบาท ส่วนราคาจำหน่ายในเอเชียรวมถึงไทยอาจแตะที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและภาษีนำเข้า ถือว่าเป็นราคาที่สอดคล้องกับซูเปอร์คาร์ระดับโลกที่มาพร้อมสมรรถนะและเทคโนโลยีทันสมัย สรุปแล้ว ฮอนด้า NSX สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถสปอร์ตระดับตำนาน ที่ผสมผสานความแรงความหรูหราและเทคโนโล